พบปะกับพี่น้องชาวบ้านคำเม็ก
เดี๋ยวมาดังบ่ อยู่กลางก็ได้ครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคณะอำเภอ ทั้งสองท่านรองเจ้าคณะ ตลอดจนท่าน หลวงปู่อาจารย์ พระเถรานุเถระด้วยความเคารพอย่างสูงครับ กราบเรียนท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านข้าราชการ ท่าน รองนายก อบต.บ้านเหล่า ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยสารวัตรกำนัน ท่านสมาชิกสภา พี่น้องชาว บ้านคำเม็ก ทั้งคำเม็กน้อยคำเม็กใหญ่บ้านเหล่าตำบลบ้านเหล่า โดยยิ่งแล้วท่านผู้บริหารสถานศึกษา หลายโรงเรียนนี้มาตลอดจนเพื่อนการครู วันนี้ถือว่าเป็นอีกวาระ ที่พวกเราทุกท่าน แสดงออกถึงความ จงรักภักดี ต่อพระองค์ท่าน รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่องค์ท่านมีต่อ ผืนแผ่นดินนี้ หลายท่านอาจจะได้ยินที่ผมได้กล่าว หลายจุดที่เราได้ไป จัดพิธี สวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพ แด่พระองค์ท่าน บ้านคำเม็กน้อยคำเม็กใหญ่ตลอดจนบ้านเหล่าตำบลบ้านเหล่าบ้านใกล้เคียง บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ สกลนครพระองค์ท่านเสด็จ ครั้งแรก ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน 2498 คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ หลายท่าน อาจจะรับทราบเหตุการณ์ขณะนั้นวันนั้นคือวันที่พระองค์ท่านและสมเด็จพระราชินีเสด็จสกลนครเป็นครั้งแรก เป็นปฐม ยาตรา สกลนคร และจากนั้นมาอีก ถ้าจำไม่ผิด ประมาณ 2539 จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พระองค์ท่านเสด็จ รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จ 109 ครั้ง 109 ครั้ง 109 ครั้งนี่เป็นอำเภอเจริญศิลป์ ทั้งมิติที่เป็นอำเภอเจริญศิลป์และเป็น ตำบลทุ่งแกตำบลเจริญศิลป์ในขณะนั้น ด้วย 20 ครั้ง เป็นศูนย์ศิลปาชีพกุณาขามเฉพาะศูนย์กุณาขามเนี่ย 18 ครั้งครับ บ้านโศกวังอ้อยหนู 1 ครั้ง บ้านสร้างฟ้าวัด ศรีสุข 1 ครั้ง อันนี้ที่มีในสารบบ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่สร้างห้วยอีพันเนี่ยอ่างเก็บน้ำห้วยอีพัน ท่านได้เสด็จไหมผมไม่แน่ใจ ต้องกราบเรียนถามผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะเท่าที่ทราบ หลายครั้งเนี่ยพระองค์เสด็จนอกหมายกำหนดการ ท่านอยากจะไปท่านก็จับรถ ขับไปเอง หลายครั้งจะเป็นแบบนั้น เหมือนกับบ้านสร้างฟ้าวัดศรีสุข ที่ผมกราบเรียน เพราะอยากให้พวกเราทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชน คนเจริญศิลป์เรา ตระหนักและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์ท่านเสด็จ ไม่ได้มาเที่ยว ไม่ได้มาสร้างภาพใดๆทั้งสิ้น ท่านมาดูว่า พระสงฆ์นิกร ของพระองค์ มีความเป็นอยู่อย่างไร มีความทุกข์สุขยากแค้นแสนเข็ญอย่างไร เรามีอ่างเก็บน้ำ ขนาดใหญ่ เพราะพระองค์ท่าน อ่างเก็บน้ำ หนองทุ่งมนก็ใช่ อ่างเก็บน้ำ บางอ้อยหนู พระองค์พระราชทาน อ่างเก็บน้ำ ห้วยนกเขา บ้านกุณาขาม อันนั้นก็ใช่ นะครับ น้ำเป็นสิ่งสำคัญครับ ไม่มีน้ำ ไม่มีชีวิต ไม่ได้กินข้าว 2-3 วัน 7 วัน พระพุทธเจ้าหลายวันท่านไม่ฉันข้าวแต่ท่านฉันน้ำแต่น้ำเนี่ยขาดแม้แต่วันเดียวเนี่ย ถึงแก่ชีวิต รวมถึง สัตว์วัวควายด้วยอันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่าน พระราชทานให้พวกเรา อยากให้ พวกเรา ตระหนักและก็บอกลูกบอกหลานครับ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้อีกยาวนาน เล่าให้กับลูกกับหลานกับเหลน ฟังได้ว่าขณะที่พ่อ เพื่อการขณะที่พ่อรักษาการผู้กำกับการที่เจริญศิลป์เป็นผู้กำกับ เป็นท้องถิ่นอำเภอเป็นผอ.โรงเรียนเป็นท่านเกษตร ขณะที่ตา อยู่ แล้วมีเหตุการณ์วันนี้นายอำเภอเจริญศิลป์มา ที่นี่เพื่อนข้าราชการมาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกท่านรองนายก ทุกท่านมา มันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่จะต้องจารึกและบอกลูกบอกหลานเอาไว้ บ้านเราเมืองเรา สถาบันหลัก มี3สถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ วันนี้สถาบันหลักเสาหลักของเรา ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสวรรคต เราอยู่ในช่วง เศร้าโศกเสียใจทั่วแผ่นดิน ตรงนี้ผมอยากกลับเรียนครับ บางครั้งเนี่ย อาจจะมีสื่อ หรือผู้ใดก็ตามที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติ พูด เกี่ยวกับเรื่องการสืบสันตติวงศ์ การครองราชย์ การขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ กราบเรียนพวกเราทุกท่านครับพี่น้องชาวตำบลบ้านเหล่าใกล้เคียงทุ่งแกอาจจะมาหนองแปนอาจจะมา การครองราชย์ของในหลวงองค์ใหม่ มีกฎหมาย บัญญัติเอาไว้ ชัดเจน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ให้ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม มีพระองค์ใหม่ที่จะขึ้นครองราชย์แล้ว ฉะนั้นข่าวใดก็ตาม ที่บิดเบือน สร้างกระแสในสิ่งซึ่งจะกระทบต่อสถาบันหรือความมั่นคงของชาติกราบเรียนด้วยความเคารพครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ความจริงแต่ประการใด รวมทั้ง พันธบัตร ผมเห็น ในโซเชียลเน็ตเวิร์กส่งกันจัง อะไรซึ่งไม่ใช่ความจริง ส่งมาแบงค์ร้อยมีรูปของพระองค์สองพระองค์ อันนั้นไม่ใช่ ของราชการ ไม่ใช่ราชการแต่ประการใดนะครับฉะนั้น สิ่งต่างๆที่ผมกราบเรียน อยากให้ผนวก ผมมั่นใจในพี่น้องชาวอำเภอเจริญศิลป์ ผมเชื่อในความ รักความเคารพ และการเทิดทูนในสถาบันของพี่น้องเจริญศิลป์ทั้ง 40,000 กว่าคน 59 หมู่บ้าน 5 ตำบล 6 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมกับศูนย์ราชการทุกภาคส่วน สถาบันการศึกษา ทั้งในระบบและนอกระบบกลุ่มพลังมวลชนกลุ่มสตรี กาชาด สิ่งหนึ่งซึ่งอยากกราบเรียน ผมนำเรียนตอนแรกวันที่ 11 พฤศจิกายน ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จสกลนครเป็นปฐมยาตรา คือเสด็จครั้งแรก เมื่อปี 2498 ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านวิทยา จันทร์ฉลอง ได้มอบนโยบายแล้วครับ ว่าจังหวัดเราจะจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จะถึง จะจัดกิจกรรม หลักๆอยู่ 2 จุด จุดแรก ที่อำเภอสว่างแดนดิน โดยมีกลุ่มพลังมวลชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.เทศบาล เพื่อนข้าราชการ ไปร่วม โดยจะตักบาตรทำบุญที่สนามบิน สนามกีฬาข้างศาล หน้าโรงพยาบาล เวลาประมาณ 7 นาฬิกาถ้าท่านใดว่างกราบเรียนเชิญนะครับ ในกิจกรรมตรงนั้นจะมีการแปลอักษร เพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตอนนี้กำลังมอบให้กับทางสถาบันการศึกษาหลักๆที่สว่างแดนดิน 1. โรงเรียนสว่างแดนดิน 2. เตรียมอุดมภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือตอ 3. วิทยาการอาชีพ 4. อนุบาลสว่างแดนดิน โดยมีท่านผู้อำนวยการเขต อุดมศึกษาเขต 2 สกลนคร เป็นหัวหน้าทีมงานเพื่อออกแบบ จะใช้คนในการแปลอักษรอยู่ไม่ต่ำกว่า 5,000 ถึง 7,000 คน และจะทำข่าวคืนนี้รายงานทั่วประเทศ เสร็จจากตรงนั้น มวลชน ทั้งจังหวัดจะไปรวมตัวกันที่ สกลนคร จะ เริ่มตั้งแต่ สถานีประมง ซึ่งเป็นจุดที่พระองค์ท่านเสด็จ ประทับแรม คืนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2498 มวลชน จะ อยู่ ตามรายทางขึ้นไปจนถึงตำหนักภูพานราชนิเวศ รายละเอียด ผมจะกราบเรียนเชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อประชุมปรึกษาหารือพรุ่งนี้รับมอบนโยบาย ที่จังหวัด วันนี้ สิ่งใดก็ตาม ที่ จะเป็นภาพลักษณ์ในส่วนของเจริญศิลป์เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อ Facebook Line หรืออะไรต่างๆสิ่งใดซึ่งเป็นการที่บังควร ผมกราบขออนุญาต ท่านข้าราชการ ท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนพ่อแม่น้องชาวบ้านคำเม็ก ตำบลใกล้เคียงบ้านข้างเคียงได้ช่วยกันสอดส่องดูแล แล้วก็เตือนลูกหลาน อีกไม่นานครับ ก็จะได้ดู ผ่อนคลาย ลง อาจจะได้ดูนาคี จะได้ดู หลายๆเรื่องที่พวกเราทุกท่านกำลัง จดใจจดจ่อแต่ช่วงนี้อยู่ระหว่าง การถวายความอาลัยไว้ทุกอย่างเข้มงวดต้องกราบขออนุญาตทุกภาคส่วนบอกลูกบอกหลานครับ ละครโขนหนัง มติครม.ออกมาแล้ว ไม่นานก็จะได้ดูกัน แต่ก็ตาม เหนือสิ่งอื่นใด นะครับ สิ่งใดซึ่ง จะเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ขอพวกเราทุกท่านช่วยกัน ให้เต็มกำลังความสามารถให้สมกับที่109 ครั้ง เป็นท่านพระองค์ท่านเสด็จเจริญศิลป์มากกว่าเพื่อน20 ครั้ง 20 ครั้ง ให้ประวัติศาสตร์จารึก กราบขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนร่วมในวันนี้ และ เรา อำเภอเจริญศิลป์จะร่วมกันไปในจุด ต่างๆ ในภารกิจซึ่งจะแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีพรุ่งนี้ที่คำเม็กน้อย วันนี้คำเม็กใหญ่ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านทีมงานท่านสมาชิกสภาอบตกรรมการหมู่บ้านทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชพระคุณ ทุกท่านทุกรูปทุกองค์ที่ให้ความกรุณา